ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆก็ตามนะที่หมู่เหล่า พระฝางแล้วก็ชุมนุมทั้งหลายนะได้เคย มีร่วมกันมานะหรือว่ามีเคยมีกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ตาม ในการร่วมรบนะในการเข็นฆ่าประหัตประหารเหล่าศัตรูเหล่าดินแดนฝั่งตรงข้ามก็ตามนะกรรมใดๆก็ตามที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมานะด้วยการ กระทำทรมานทั้งหลายการใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์อำนาจจิตอิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามในการต่อสู้นะการแย่งชิงนะการเข็นฆ่าประหัตประหารนะการใช้ในการป้องกันตัวก็ตามนะใช้ในใช้ ลงอาคมในสัตตาวุธทั้งหลายก็ตามในการเข็นฆ่าประหัตประหารการใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมในการสะกดจิตญาณของเหล่าศัตรูคู่อาฆาตเหล่าคนตายทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมใดๆก็ตามที่เคยมีต่อองค์มหาบารมีภาคส่วนองค์มหาบารมีทั้งหลายนะเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายด้วยความไม่เหมาะไม่ควรมาทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจก็ตาม นะกรรมที่เคยมีต่อผืนแผ่นดินต่อแว่นแคว้นดินแดนทั้งหลาย นะ แผ่นดินของตนเองก็ตามนะ กรณีกรณีกรรมใดก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะกรรมใดๆก็ตามที่กลายเป็นการ เบียดเบียนนะกลายเป็นความแค้นนะความพยาบาทอาฆาตแค้น นะความผูกใจเจ็บทั้งหลายคำสาปแช่งคำสาบานทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะที่เคยมีต่อกันและกันมานะกรรมที่มีต่อการผูกมัดผูกพัน โดยการดื่มน้ำพิพัสตยาก็ตามให้คำสัตย์สาบานทั้งหลายก็ตามนะกรรมที่เคยผูกมัดในหน้าที่ทั้งหลายนะความหลงจริงจังในหน้าที่ในการต่อสู้ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะการสำเร็จโทษซึ่งกันและกันก็ตาม นะไม่ว่ากรณีหนึ่งกรณีกรรมใดก็ตามที่เคยมีต่อทุกๆหมู่เหล่าชั้นภูมิ น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส ให้ คุณไสยมนต์ดำคาถาคมทั้งหลายที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่ทั้งหลายการสะกดจิตสะกดวิญญาณต่อหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามนะที่ยังมีผลจนปัจจุบันทั้งหมดทั้งสิ้นนะพึงมีส่วนในความสว่างไสวคลี่คลายจากอำนาจการสะกดการครอบงำ นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป โส โสโสโส ก็ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะไม่ว่าจะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ตามที่ยังตกค้างอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะพึงมีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรม นะในมหาสังฆทานทุกๆครั้งการถวายผ้าไตรจีวรพุทธรูปในทุกๆครั้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตลอดถึงการถวายมหาสังฆทานนะเป็นภัตตาหาร ข้าวสารอาหารแห้งก็ตามหยูกยาน้ำ บริโภคก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายที่เคยมีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตลอดถึง กิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมี นะที่เคยมีมาในทุกยุคทุกสมัยในทุกๆพุทธันดร พึงมีส่วนโดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส ให้จิตญาณทั้งหลายนะสละออกบวชนะจากพระไตรจีวรทั้งหลาย ที่ได้ถวายมาดีแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนะ สละออกบวชนะโดยทั่วกันนะโสโสโส
ถอนความอาฆาตพยาบาท
จิตญาณทั้งหลายนะที่ยัง หมกมุ่นนะในความอาฆาตพยาบาททั้งหลายการผูกใจเจ็บทั้งหลายคำสาปแช่งนะที่เคยมีต่อกันและกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ให้ สละถอดถอนนะทั้งหมดทั้งสิ้นนะเพื่อไม่ให้เป็นวิบากพ่วงพันเป็นเวรเป็นกรรมที่ต้องมาอยู่คอยเฝ้าทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป โส โสโส
เวรกรรมอันใดต่อกันขอให้เป็นอโหสิกรรมร่วมกันนะตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไปเถิด
ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิทุกอย่างอโหส
อย่างอิโหสิ
อโหส
อย่างอโหสิ
ิ อโหส
อิโหสิ
โส โสโส